Sao Tum จับได้ว่าคนคนนี้เข้ามาโกหก Sao Tum ซึ่งเขาไม่ใช่พลตำรวจเขาไม่ใช่สิบเขาไม่ใช่ร้อยตำรวจเอก วิษณุชิม ชิมอะไรจำไม่ได้แล้ว เที่ยวเพื่อในเด้อพี่เกดว่าสั่นมือนี้คือสวยแท้แหละพี่สาวตุ่มอ้าวเขาก็ไปทำงานมาเนาะไปทำงานเขาบ่ได้ไปแบบเพอเวอร์เกือบเด้เขาบ่ได้ไปเฮ็ดหน้าเด้เขาไปทำงานเขาต้องอุ้ยสวยเซ็กซี่อย่างน้อยๆก็ต้องเป็น เจ้านายเนาะ หนุ่มหน้ามนต์ก็ฮู้อยู่ว่าสาวตุ่มนั่นสิจับเจ้านายเป็นผัว <laughs> นะคะมือนี้คือสวยแท้ล่ะพี่สาวตุ่มว่าซั่นนะคะเที่ยวเพื่อนในเด้อพี่เกดว่าซั่นสวัสดีค่ะคุณหนุ่มหน้ามนเหรอนะคะพี่เกดกมลสวัสดีครับนะคะเฮ็ดผมสวยครับว่าซั่นเออขอบคุณหลายๆนะคะเผื่อทุกคนนะพี่จะ อันสาวตุ่มรถยาสีแขวบดรถอยากเมื่อซื้อยาสีแขวดอกบัวคูแต่ว่าพนักจับเจ้านายเฮ็ดผัวอุ้ยขันใดเนาะแต่ว่าก็บ่กล้าดอกเว้าซื่อ คันจับจะคันสิเฮ็ดคันสิเอาอีหลีจับแต่โดนแล้วแต่ว่าแต่ว่าเรามีใจอยู่เด้หนุ่มหน้ามน มาว่านนี่ มาว่านนี่ย่างเลาะอยู่สั่นนี่สั่นนั่นสั่นนั่นสั่นนี่ ชักย่างหาไป แล้วมายืนอยู่ทางหลังสาวตุ่มก็ก้ม เฮ็ดเวียกงุ้มงัวงุ้มงัวอยู่โอ้ยเราก็สิมาเบิ่งแนวอยู่ทางหลังสาวตุ่มก็สิตูดปูดอยู่ก็บ่จักแล้ว <laughs> ซ้ำพ่อเพิ่นเบิ่งแต่ดากเออ สาวตุ่มก็ก้มเฮ็ดเวียกเนาะฮะลางเทื่อก็กองดากเนาะเธอมาเนี่ยเบิ่งทางหลังสาวตุ่มจักเธอก็สิอ่านกินอยู่ก็บ่จักแหละแต่ว่าเธอก็สิบ่กล้า สรุปแล้วน้องจังเป็นนะคะป้าดพี่หมดพอดีดอกบัวคู่พี่ชะนั่นน่ะสาวตุ่มเหลือหลอดสุดท้ายหลอดโทปมือหลอดพกผ้า จังว่าเป็นเป็นอุกอังเอาในมโนยาสีแขวดอกบัวคู่เบิดแล้วสิใส่ยาสีแขวหยังล่ะบาดเนี่ย เขาว่าใส่ยาสีแขวอันใส่ยาสีแขวโซลก็ได้เบิ่นโซลจังได๋มันเข้มก็สิเว้าสู่ฟังสาวตุ่มกินเข้มมาอยู่นี่สามอาทิตย์ละปากบ่ทันเซาเข้มอยู่นะคะเหมือนดาราเลยมือนี้ว่าซั่นดาราคนใดน้อบาดนี้น้อหนุ่มหน้ามน ดาราที่เว้าถึงน่ะใช้ดีติจ้าดอกบัวคู่ อันยาเสียฟันดอกบัวคู่สำหรับคนที่เสียวฟันนะคะแล้วก็มันก็เย็นซ่าด้วยนะคะมันไม่หวานเหมือนกับดารี่นะ ใช้ดีมากๆคือสรรพคุณก็คือทำให้ลดการ เหงือกไม่บวมนะคะเหงือกไม่อักเสบแล้วก็ มี มันทำจาก น่าจะเป็นจากถ่านเนาะคิดว่ามันจังได้ดำมันก็จะมีสีขาวเทาๆอยู่ใช้ดีลองใช้ดูใช้ดีสาวตุ้มใช้มา สาวตุ้มใช้มาตั้งแต่เรียนปริญญาจนตอนนี้มันก็จะโอ้ยสิเว้าให้ฟังปัจจิว่าเฒ่าที่สี่สิบปีโอ้ก็ปานพุ่นละเนาะ แมนบอสิล่องสิโอ้ยสาวตุ้มเมื่อเมืองไทยซื้อแต่ยาสีฟันดอกบัวคู่บ่ซื้อได้แนวอื่น นะคะใช้ดีจ้าดอกบัวคู่ว่าซั่น เหมือนดาราว่าซั่น อันผมใช้ยาสีฟันดีเดนเต้นหลอดละสิบห้าโอ้ยบ่ใส่ใส่แต่ดอกบัวคูมาแต่ปางปืดนุ่มหนามนอย่าเพิ่งส่วนพี่สาวตุ่มหลายนักเรียนจันเป้ง <laughs> ล่อขอสอบตอนจบเออเดี๋ยวตอนสุดท้ายสาวตุ้มจะถามว่าสุดท้ายแล้วเนาะดังมากในโซเชียลว่าซั่นโอ้ยดังกะดังสาวตุ้มนี่มันเป็นมันเป็น เอฟ ซี ดอกบัวคูมาตั้งแต่อีแม่ล่ะตั้งแต่อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านตะแง่เพิ่นก็ใส่ถ่านใส่เกลือใส่ดินทรายอันยาสีเขียวอันค้อนเกตนั่นเอากรรไกรเอาผ้าฟันแบออกตะกี้มันเป็นอันสังกะสีเนาะเอาแปรงไปมันเบิดมันมันทุกข์มันยากปากหมองซุมื้อนี้ก็ฮีดจนพุ่นได้ยาสีเขียวสาวตุ่มมันเอามาไก่เนาะอยู่นี่มันบ่มีขายอยู่นี่ร้านไทยเขามีตั้งแต่เอ่ออยู่นี่ร้านไทยมันมีแต่ดาลี่กับดาลี่เท่านั้นตัวแนวมีอยู่นี่พ่อได้ซื้อปลาทูป่นมาสั่นผมซื้อมาสิบห้าบาทขายต่อยี่สิบบาทว่าสั่นโอ้ยเด่นตอนอยู่นี่มันมีอยู่แต่ว่าสาวตุ่มมันบ่ถือสเปคแม่ขายให้แต่ผู้สาวว่าสั่นเออขายโหลดขายผู้สาวบ่ให้เขาฟรีบ่น้อนะคะเอาสิเว้าต่อบัดนี้บัดนั้นจังมาเว้าแนวอื่นเพราะว่านักเรียนจำเป็นเราสิฟังหาเทื่อเรามีแนวสิไปเนาะสาวตุ่มนี่บ่ได้ได้ขึ้นซับแรงซับง่ายนั่นมันเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเนาะบานี่เพิ่นนัดสาวตุ่มมื้ออื่นว่าสิโทรมาโสเรื่องว่าอันข้อมูลการทำขายตรงขายบ่ตรงนี่ล่ะสิใช้ทุนจักบาทสิเอาอีหยังแหน่สิสมัครเลยหรือบ่อันนั้นอันนี้นี่ล่ะสาวตุ่มก็โอเคแต่ว่ามื้ออื่นเช้านี่เขาว่าเขาพักเที่ยงหลังจากทำงานพนะให้ฟรีว่าซั่น <laughs> ถึงบ้านเพื่อนแล้วว่าซั่นกินเผื่อทุกคนนะคะนะคะฟังฟังว่าซั่นขอบคุณพี่เกดเด้อซ่อนกินแซ่บกินนัวเว้านัวหัวมวนกินหยังก็ให้หวานจ่วยๆคือกล้วยลงคอ <laughs> ฟังฟังฟังว่าซั่นบ่ฟังก็จักเสียวางได้แล้วเนาะเข้ามาแล้ว